ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพาทุกท่านเดินชม ที่ดินเลือกสวนไร่นาต่อจะพาทุกท่านเดินชมขอเพียงแค่ท่านบอกผมจะพาชมที่ดินดีๆติดเขาติดน้ำลำธารไฟฟ้าผ่านของเราก็มี ในเมืองนอกเมืองก็ดีให้ท่านนี้จงไว้วางใจบรรยากาศดีๆวิวสวยอยู่แล้วรวยให้ท่านวางใจ จะปลูกที่อยู่อาศัยหรือผ่อนคลายบ้านปลายชีวิตที่ดินแปลงเล็กแปลงใหญ่ไม่ไกลไม่ไกลอุทัยธานีสนใจโทรเลยครับพี่ต่อศักดิ์คนนี้ยินดีรับใช้ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพาทุกท่านเดินชม บรรยากาศดีๆวิวสวยอยู่แล้วรวยให้ท่านวางใจ จะปลูกที่อยู่อาศัยหรือผ่อนคลายบ้านปลายชีวิต
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมต่อศักดิ์นะครับ จากภาพที่ท่านผู้ชมได้เห็นไปตั้งแต่ตอนต้นนะครับก็ต้องบอกว่าที่ดินแปลงนี้มีลักษณะเด่นคืออยู่ในแหล่งชุมชนใกล้ตัวเมืองครับแล้วก็ยังเป็นที่ดินหน้ากว้างหน้ายาวถึงสองร้อยแปดสิบเมตรนะครับต้องบอกแบบนี้นะฮะว่าที่ดินแปลงนี้ต้องทำการรังวัดแบ่งขายนะครับตามภาพก็จะมีลักษณะเป็นไปตามภาพมุมสูงหรือว่าภาพประกอบที่ท่านผู้ชมได้เห็นมาตั้งแต่ตอนต้นนะครับซึ่งวันนี้ ต้องบอกว่าในส่วนของแปลงที่ดินนั้นนะฮะขึ้นในเขตอำเภอเมืองนะครับซึ่งเราออกมาจากตัวเมืองจังหวัดอุทัยธานีนะครับเพียงสิบกิโลเศษๆนะครับที่ดินแปลงนี้ใกล้กับสถานที่ท่องเที่ยวก็จะเป็นเขื่อนวังร่มเกล้านะฮะแล้วก็ยังมีหมู่บ้านนะครับเป็นหมู่บ้านหนองเต่านะฮะซึ่งก็จะมีเซเว่นซึ่งจะห่างจากแปลงที่ดินของเราเนี่ยโดยประมาณ สามถึงสี่ กิโลเมตรเท่านั้นนะครับก็เป็นถือว่าเป็นแหล่งชุมชนขนาดใหญ่น้ำไม่ท่วมนะครับเป็นที่ดินมีมองเห็นวิวเขานะครับตรงนี้เขาเรียกว่าเขาแหลม ในส่วนของวันนี้นะครับผมอยู่ที่ตำบลหนองแกนะครับอำเภอเมืองจังหวัดอุทัยธานีนะครับสำหรับที่ดินแปลงนี้ก็เป็นแปลงที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ในณขณะนี้นะครับแบ่งขายบนเนื้อที่ สิบ ไร่นะครับเราสามารถ ที่จะ ทำการรังวัดนะครับต้องบอกว่าต้องทำการรังวัดก่อนซื้อขายนะครับทำให้ที่ดินแปลงนี้เป็นที่ดินที่มีหน้ากว้างถือว่าเป็นที่ที่สวยจริงๆนะครับเพราะว่าทางด้านหน้านั้นนะครับทางสาธารณะเนี่ยตามภาพที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ในณขณะนี้นะครับก็จะหันหน้าไปทางด้านของทิศเหนือซึ่งตลอดแนวความยาวนะครับจะอยู่ที่ สองร้อยแปดสิบ เมตร เนี่ยนะฮะก็ถือว่าเป็นที่ดินที่หน้ายาวๆกันเลยนะสำหรับใครที่อยากจะชอบที่ดินหน้ายาวนะครับหรือว่าจะซื้อแล้วจะชวนเพื่อนชวนพี่ชวนน้องนะครับมาทำการแบ่งซื้อกันไปอันนี้ก็สามารถทำได้นะครับ เสนอขายนะฮะในราคาไร่ละ สองแสนแปดหมื่น บาทนะครับซึ่งเราก็จะลงมาจากทางถนนลาดยางนะครับก็จะเป็นเส้นที่วิ่งเข้าไปเขื่อนวังร่มเกล้านะฮะเข้ามาเนี่ยโดยประมาณประมาณร้อยเมตรนะพูดถึงนะครับประมาณหนึ่งร้อยเมตรก็ถึงหน้าแปลงที่ดินนะฮะส่วนทางด้านหน้านี่ก็จะเป็น มีลักษณะนะครับเป็นชลประทานนะพื้นที่โซนนี้ต้องบอกว่าน้ำท่านั้นอุดมสมบูรณ์แล้วก็แปลงที่ดินของเราเนี่ยณปัจจุบันนี้ก็ถือว่าเป็นนาข้าวนะฮะแต่ก็ยังไม่ได้ทำการลงมือทำอะไรนะฮะก็เป็นพื้นที่โล่งๆพื้นที่เปล่าๆในส่วนของแนวขอบเขตนะครับติดทางสาธารณะอีกทางด้านหนึ่งก็จะเป็นทางด้านของทิศตะวันตกซึ่งก็จะเป็นทางสาธารณะเป็นลูกรังเป็นหินคุกนะครับ ซึ่งตลอดแนวทางด้านนู้นนะครับทางด้านของทิศตะวันตกเนี่ยประมาณหกสิบเมตรเรามาดูในส่วนของทางด้านของท้ายแปลงที่ดินกันบ้าง ทางด้านท้ายแปลงที่ดินนะครับตลอดแนวความยาวนี้อาจจะเท่ากับทางด้านหน้านะครับโดยประมาณสองร้อยแปดสิบเมตร แล้วก็ส่วนทางด้านของทิศตะวันออกครับ ทางด้านทิศตะวันออกนะครับก็จะมีเพื่อนบ้านแล้วก็ผมก็ดูจากภาพมุมสูงแล้วจากที่ผมวนรถนะฮะเข้าไปชมทางด้านในนะถือว่าเป็นหมู่บ้านที่มีขนาดใหญ่เป็นแหล่งชุมชนน้ำประปาไฟฟ้ามาถึงแล้วนะครับสามารถที่จะต่อขอขยายใช้ประโยชน์ในแปลงที่ดินของเราได้เลยนะฮะ แล้วก็ถือว่าไม่ต่ำนะครับโดยประมาณเนี่ยประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ เซนนะครับซึ่งพื้นที่โซนนี้นะครับก็ขออนุญาตโฆษณาสักนิดนึงนะครับเราก็มีบริการในส่วนของบริการหลังการขายในพื้นที่โซนนี้เป็นแล้วก็ราคาพิเศษราคาที่ดีราคาไม่แพงนะครับ ถ้าใครอยากจะขุดสระถมดินนะครับพื้นที่โซนนี้สามารถทำได้เลยนะฮะซึ่งตอนนี้บริเวณใกล้เคียงนะครับก็มีพื้นที่นะฮะที่เราดูแลอยู่ในการขุดสระถมดินนะฮะ ในส่วนของวันนี้นะครับก็ต้องบอกว่าเราใช้ถนนเส้นหลักนะครับก็จะเป็นเส้นอุทัยธานีทับทันสามสองสองหนึ่งเข้ามาโดยประมาณสามกิโลเมตรก็เป็นถนนลาดยางนะฮะแล้วก็จะในส่วนของหน่วยงานนะครับขึ้นตรงกับอบต.หนองแกโดยประมาณสี่กิโลเมตร ห่างจากตัวเมืองจังหวัดอุทัยธานีนะครับอยู่ที่ สิบ กิโลเศษๆแล้วก็ห่างจากกรุงเทพโดยประมาณ สองร้อยยี่สิบ กิโลนะครับก็ถือว่าไม่ไกลนะแล้วก็สำหรับใครที่อยากจะมาชมที่ดินแปลงนี้ผมก็แนะนำในส่วนของเส้นทางนะครับก็มาอยุธยาอ่างทองสิงห์บุรีชัยนาทนะครับก็เดี๋ยวจะถึงอุทัยธานีอยู่แล้วนะถือว่าขับรถเล่นนะครับมาก็ไม่ซื้อเราก็ไม่ว่าครับถือให้เราได้บริการนะครับซึ่งเรามาทำความรู้จักกันไว้นะฮะก็ไม่เสียหลายอะไรนะครับเผื่อบางคนบางท่าน โทรมาคุยสอบถามนะครับเราก็สามารถที่จะให้ข้อมูลกับท่านผู้ชมได้ในทุกๆแปลง ท่านผู้ชมครับสองร้อยแปดสิบ เมตรถือว่าเป็นอะไรที่ยาวมากๆนะครับสำหรับแปลงที่ดินซึ่งตอนนี้ผมก็ อยู่บนทางสาธารณะนะฮะก็ ไล่รถมาเรื่อยๆนะครับถ้าลำพังเดินสองร้อยแปดสิบนี่ก็ถือว่าเป็นการออกกำลังกายที่ดีเลยนะฮะ สามารถทำนาได้ถึงสองครั้งนะครับลักษณะของดินนะครับดูดินฝั่งตรงกันข้ามเนี่ยจะเป็นดินร่วนนะพื้นที่โซนนี้สามารถตอกบ่อบาดาลได้น้ำท่าถือว่าเป็น ที่ดินที่อุดมสมบูรณ์นะครับแล้วก็น้ำไม่ท่วมซึ่งทางด้านในนั้นนะครับซึ่งก็จะเป็นเขื่อนวังร่มเกล้าซึ่งในตอนนี้ก็กำลังพัฒนาให้เป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวนะครับแล้วตอนนี้ก็เห็นว่ามีงบประมาณในการขุดลอกนะครับทำให้เขื่อนวังร่มเกล้านั้นสวยขึ้นแล้วเวลาการใช้ประโยชน์นี่ก็จะลึกนะฮะแล้วก็จะมีน้ำที่สามารถกักเก็บเอาไว้ใช้ในตลอดฤดูการทำเกษตร เอาละครับสำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจที่ดินแปลงนี้ถือว่านำมาเสนอกันนะครับเป็นที่ดินแปลงสวยเป็นที่ดินหน้ากว้างนะครับเน้นย้ำว่าติดทางสาธารณะถนนคอนกรีตนะครับความยาวสองร้อยแปดสิบเมตรถือว่าเป็นที่ที่หาได้ยากนะครับในบนเนื้อที่สิบไร่ไม่ไกลตัวเมืองเอาละครับสำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจติดต่อสอบถามตามเบอร์โทรที่ขึ้นอยู่ทางด้านล่างในส่วนของวันนี้ผมต่อศักดิ์ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ